เปิดวาร์ปนางเอกน้องใหม่วิกหมอชิตที่หลายคนทักเหมือนนาว ทิสานาฏมาแล้วจ้านางเอกน้องใหม่แกะกล่องจากวิกหมอชิตช่องเจ็ดสำหรับสไมล์ ศศินา ที่ล่าสุดกำลังจะมีผลงานละครเร็วๆนี้ ประเดิมละครเรื่องแรกในชีวิต กับละครพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ รับบทเป็นรินลภัสคาแรคเตอร์ลูกคุณหนูจบจากนอกเอาแต่ใจกับคุณพ่อ แต่กับคนอื่นมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น อยากได้อะไรก็ต้องได้สำหรับสไมล์ ศศินาเกิดวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ จบจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ซึ่งสไมล์เข้าสู่วงการบันเทิงได้ เพราะเคยได้รับรางวัลนางงามยิ้มสวย และรางวัลมิสป๊อปปูล่าโหวต นอกจากนี้ก็เคยเป็นดาวมหาวิทยาลัย เดินแบบถ่ายแบบเล่น เอ็ม วี เพลงเขินเหมือนกันไหม ของศิลปินอย่างนครหลวง จากนั้นก็ได้เข้ามาแคสติ้งกับทางช่องเจ็ด นั่นเองล่ะค่ะ